ราศีธนูการงานมีแก้แต่มีความก้าวหน้า การเงินดีมีรายได้หลายทาง ความรักควรใส่ใจกันมากขึ้น สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีธนูครับ พยากรณ์รายสัปดาห์กันครับ ช่วงวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก ของชาวลัคนาราศีธนูครับ ก่อนเข้าเนื้อหา ขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีธนูพิมพ์คอมเมนต์ก่อนเลยนะครับว่า ธนูการงานดีมีเงินเหลือๆ ให้คุณรับความเป็นสิริมงคลนั้นตั้งแต่เริ่มต้นรายการกันเลยนะครับ ดูที่ดาววาสนาการงานการเงินและก็ความรักนะครับ ดาววาสนาดาวพฤหัสบดีครับ ดาวจุรันตนุนะครับ ช่วงนี้สถิตอยู่ที่เรือนปุตตะเป็นราชาโชคนะครับวาสนาโดยรวมถือว่ายังคงดีต่อเนื่องครับ ยังคงเกี่ยวข้องกับงานใหม่หรือว่าการมีพลังมีความคิดริเริ่มมีความมีไฟนะครับ อยากจะทำงานทุกอย่าง เป็นราชาโชคหมายถึงมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณอยู่แล้วนะครับ ใครที่มีโปรเจกต์โครงการมากมายในหัว ลงมือทำได้แล้วนะครับ ผลรออยู่แล้วนะครับ รอแค่เหตุแค่แค่ลงลงมือทำลงมือหยิบจับทำของคุณแค่นั้นเองครับ ก็จะมีโอกาสสำเร็จสูงนะครับทีนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาว ดาวเจ้าเรือนพันธุด้วยหมายถึงเรื่องของทรัพย์สมบัติเรื่องของบ้านเรื่องของที่ดินนะครับ มีโอกาสสร้างเนื้อสร้างตัวต่อเนื่องนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ มุ่งมั่นตั้งใจในเต็มที่นะครับเรื่องของการทำมาหารายได้นะครับ แล้วก็ในช่วง นี้เลยนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบแปดมิถุนายนก็หมายถึงว่าดาวโคจรเร็วครับมีกำลังมากมีกำลังสูงมาก ให้คุณเป็นอย่างยิ่งนะครับวาสนายิ่งดีนะครับยิ่งโดดเด่น มีความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่แน่นอนนะครับ ทีนี้ช่วงนี้ดูที่ดาวพระจันทร์ประกอบนะครับ ในที่นี้วันที่ห้าถึงหกนะครับ เจ้าเรือนมรณะอยู่ที่เรือนตนุครับ อยู่ที่เรือนวาสนาช่วงนี้ถ้าเป็นการเดินทางยังไงซะก็ต้องเตือนตัวเองให้ไม่ประมาทนะครับ พยายามรักษากฎวินัยจราจรครับ เป็นเรื่องที่ดีนะครับรวมถึงเรื่องของธาตุพระจันทร์เป็นเรื่องของธาตุน้ำดูแลเรื่องของการดื่มน้ำดูแลสุขภาพร่างกาย แล้วก็ระวังเรื่องของพื้นลื่นพื้นสไลด์ด้วยนะครับ การเดินทางนะครับ วันที่เจ็ดถึงแปดครับดาวพระจันทร์มาอยู่ที่เรือนการเงินครับช่วงนี้อาจจะมีรายจ่ายแฝงอยู่นะครับ รายจ่ายเกี่ยวกับการสังคมรายจ่ายกับผู้อื่นยังไงซะก็ต้องรัดเข็มขัดค่าใช้จ่ายไว้นะครับ วันที่เก้าถึงสิบเอ็ดนะครับ ดาวพระจันทร์นะครับเจริญมรณะอยู่ที่เรือนสัจจะช่วงนี้เก้าถึงสิบเอ็ดพยายามคิดให้ดีก่อนพูดครับ คนในครอบครัวคนในบ้านรวมถึงใครทำงานบริษัทองค์กรทำมาค้าขายก็ดีนะพยายาม สื่อสารให้ดีครับ แล้วก็วางแผนให้ดีรวมถึงระมัดระวังเรื่องของตัวอักษรหรือว่าตัวเลขด้วยครับมีโอกาสผิดพลาดได้นะครับ รู้ดวงก่อนย่อมดีกว่าครับ ต่อที่ดวงการงานครับ ชาวลัคนาราศีธนูครับ เจ้าเรือนการงานครับย้ายราศีมาแล้วครับดาวพุธมาอยู่ที่เรือนอริ ก็อาทิตย์นี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการทำงานนะครับ มีการแข่งขันสูงครับ ใครเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าอาจจะมีคู่แข่งอยู่บ้าง หรือว่ามีเรื่องของต้นทุนค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นนะครับ พยายามช่วงนี้ถ้าเป็นการขายพยายามขายเป็น ขายสดนะครับ ขายเป็นอย่าไปขายเป็นสินเชื่อครับ มีโอกาสที่จะ มีโอกาสที่จะบางครั้งเนี่ยมันเรียกคืนหรือว่าเรียกเก็บทวงหนี้ยากได้ยากนะครับในช่วงนี้นะครับ แล้วก็มีเรื่องของใครทำงานบริษัทองค์กรหมายถึงงานมีคู่แข่งนะครับมีอุปสรรคทดสอบ พยายามทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมไว้นะครับมีเพื่อนร่วมงานที่ดีอยู่แล้วครับช่วยเหลืองานการงานดีนะครับ เพราะว่าดาวพระศุกร์ดาวจุลลาภะช่วงนี้อยู่ทางปัตตานีนะครับ ก็จะมีลาภผลหรือว่าได้รับความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะครับจากกลุ่มของผู้เพื่อนร่วมงานที่ต่างเพศกับคุณนะครับใครทำมาค้าขายก็เสนอขายให้กับ ผู้ที่ต่างเพศกับคุณครับจะอุดหนุนซื้อสินค้าบริการของคุณอย่างดีพิเศษนะครับ ทีนี้ครับเรื่องของดาวเจ้าเรือนปุตตะครับงานใหม่ช่วงนี้ก็มีโอกาสทำได้นะครับแต่ควรเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับงานยากหรือว่างานแก้ไขปัญหาให้กับผู้อื่นนะครับคุณจะทำได้นะครับมีโอกาสได้รายได้เสริมรายได้พิเศษด้วยนะครับ ดวงการเงินครับชาวลัคนาราศีธนูครับ มีดาวพระเสาร์ครับเจ้าเรือนการเงินยังคงครองตำแหน่งเกษตราธิบดีเรือนที่สองยังคงดีครับ งานส่วนหนึ่งอาจจะต้องมีงานที่ที่ต้องใช้ความอดทนต้องใช้ความพยายามแต่ได้เงินก็ได้มากเช่นเดียวกันนะครับใครทำงานบริษัทองค์กรก็มีโอกาสเกี่ยวข้องกับงานของเพื่อนร่วมงานด้วยนะครับแก้ไขปัญหาช่วยกันทำงานก็จะผ่านไปได้แล้วก็ได้รับความดีความชอบเป็นกลุ่มเป็นทีมนั่นแหละแล้วก็คุณมีผลงานที่โดดเด่นอยู่แล้วรายได้ก็ย่อมดีนะครับ ใครทำมาค้าขายช่วงนี้ยังไงซะก็มีโอกาสรายได้รายได้หลายทางแน่นอนครับสถิติที่เรือนสัจชะหมายถึงว่ามีโอกาสที่ลูกค้านะจะบอกต่อกันและกันแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้กับธุรกิจของคุณด้วยนะครับการเงินโดยรวมถือว่าดีมากนะครับ รายจ่ายส่วนหนึ่งก็เป็นรายจ่ายที่ดีครับรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวรายจ่ายเกี่ยวกับคนรักนั่นแหละครับมีการพัฒนาความสัมพันธ์ในทางที่ดีแล้วก็ ถือว่าเป็นรายจ่ายที่ดีคุณก็ มีรายได้ที่ดีด้วยครับมีโอกาสที่จะมีทรัพย์สิน เก็บหอมรอมริบก็เปลี่ยนเป็นทรัพย์สินที่มั่นคงได้นะครับ ต่อที่ดวงความรักครับชาวลัคนาราศีธนูครับ มีดาวพระพุธครับเจริญปัตตานีช่วงนี้ย้ายราศีมาแล้วนะครับมาอยู่ที่เรือนอริใครที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนรักอยู่แล้วช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของความเห็นไม่ตรงกันครับสถิตที่เรือนอรินี่บางครั้งก็เป็นเรื่องของการแข่งขันของเอาชนะกันและกันนะพยายาม สื่อสารกันให้ดีครับชาวลัคนาราศีธนูก็รู้ดวงก่อนแล้วเราก็เตรียมการให้ดีก็ต้องพูดจาให้ดีนะครับใช้เหตุใช้ผลเป็นหลักครับก็ประคับประคองให้ผ่านช่วงนี้ไปได้นะครับส่วนผู้ที่ยังโสดดูที่ดาวพระศุกร์แล้วก็เจริญปุตตะช่วงนี้แนะนำว่าก็มีโอกาสสูงนะครับที่จะมีคนถูกอกถูกใจคุณนะครับแล้วก็มีโอกาสเข้ามาแล้วก็เรียนรู้กันและกันแล้ววิถีชีวิตหรือว่าไลฟ์สไตล์คล้ายกันกับคุณครับเปิดใจคุยกันได้ครับก็ดูใจกันยาวนิดนึงเพราะว่าดาวความเป็นคู่ครองคนรักนั้นก็ยังปกติดีนะไม่ได้ ไม่โดดเด่นเท่าไหร่ก็คุยกันได้ยาวๆแล้วครับวันหน้าก็พัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปกันได้นะครับ สรุปดวงรายสัปดาห์ครับชาวลัคนาราศีธนูถือว่าการงานมีอุปสรรคทดสอบแต่คุณผ่านไปได้แล้วคุณก็จะแกร่งขึ้นเก่งขึ้นนะครับ การเงินโดยรวมถือว่าดีมากครับสามารถดูแลค่าใช้จ่ายได้มีเงินเหลือกินเหลือเก็บครับความรักก็ควรใส่ใจกันมากขึ้นนะครับส่วนผู้ที่ยังโสดก็มีโอกาสเปิดใจคุยกับคนที่เข้ามาได้นะครับ ท้ายนี้ครับกระผมก็ขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีธนูพิมพ์คอมเมนต์นะครับธนูการงานดีมีเงินเหลือๆให้คุณมีการงานที่ดีมีความก้าวหน้ามีเงินเหลือกินเหลือเก็บครับขอบคุณและสวัสดีครับ